ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงตำนานแพ็คใหม่นะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์9โมงเช้านะครับก็จะมีหน้าตายังไงกันบ้าง หรือว่ามีใครกันบ้างมาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการพูดถึงตำนานแพ็คใหม่หรือว่าเหล่า Epic แพ็คใหม่นะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์9โมงเช้านะครับก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ เป็นคิวของ Epic Spanish Attacker คนหรือว่าแนวรุกของลาลิกาสเปนนั่นเองนะครับก็มีตำนานมาทั้งหมด 3 คนเลยด้วยกันนะครับนี่ทุกคนก็เป็น 2 ตำนานจากเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็ 1 ตำนานจาก FC บาร์เซโลนานะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงนักเตะ Epic ทั้ง 3 คนกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะทำการพูดถึงนักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมให้อีกทีแล้วกันนะครับก็เริ่มที่คนแรกก็เป็นทางฝั่งของหลุยส์กาเซียคนนักเตะตำนานจาก FC บาร์เซโลนานะครับมาตำแหน่งของปีกขวา RWF ครับทุกคนค่าพลังเลเวล1อยู่ที่ 82 เวลตันอยู่ที่ 96 และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ 99 เลยนะครับ และต่อมาคนที่ 2 ก็คือซาโมราโนทุกคนจากเรอัลมาดริดนะครับมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าทุกคนค่าพลังเลเวล1อยู่ที่ 84 นะครับเวลตันอยู่ที่ 98 และเมื่อ boost อยู่ที่ 101 เลยนะครับสำหรับซาโมราโนและปิดท้ายด้วยรูทฟานิเตอร์รอยทุกคนมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าในสีเสื้อของราชาชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับค่าพลังเลเวล1อยู่ที่ 85 เวลตันอยู่ที่ 99 และเมื่อ boost อยู่ที่ 102 เลยนะครับสำหรับรูทฟานิเตอร์รอยนะครับก็ทุกคนอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับทั้งหมดก็คือถูกเพิ่มเข้ามา 2 แพ็คเลยด้วยกันนะครับอันนี้คือแพ็คแรกนะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์นะครับก็อยากได้ใครกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับรวมไปถึงในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับอันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไอเทมต่างๆก็ทนหรือว่าการแจกทองฟรี 50 ทองนะครับอันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไปด้วยเลยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ